สียหายนะ
ไม่เสีย
ไม่เสียได้ไงอ่ะ อาจารย์น็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเซ็นก่อนไปเซ็นก่อน
ผมผมจะดำเนินคดีคุณ
ไปเซ็น
อาจารย์น็อตนะทำผมเสียชื่อ รู้ไหมว่าผมเสียชื่อขนาดไหน คุณเป็นนักวิชาการประเภทไหน หวังผลการการเมืองหรือไม่ใครใช้คุณมา ใครใช้คุณมาทำลายผมหรือไม่ ผมถามหน่อย คุณไปให้ข่าวอย่างเนี้ย ผมเสื่อมเสียท่านต้องคุณต้องไปแก้ข่าว ว่าคุณน่ะ ใครใช้คุณมาคุณชี้แจงผู้สื่อข่าวเลย ใครใช้คุณมา แล้วประชาชนน่ะด่าผมทั้งทั้งประเทศ ฝ่ายการเมืองก็ด่าผมทั้งประเทศแล้วคุณ เป็นนักวิชาการยังไงอ่ะผมผมใส่ต้องไปถอดไอ้ข่าวความเป็นนักวินักวิชาการคุณแล้ว ทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้อาจารย์อ๊อด คุณรู้ไหมเขาเขาตกใจกันทั้งเมืองเลย และในเขตเลือกตั้งผมด่าผมหมด คนที่รับของไป รู้ไหมผมเอาเงินเดือนที่จากภาษีประชาชน นะ คืนให้ประชาชนตอนที่เขาวิกฤต ด้วยน้ำตา แต่อาจารย์อ๊อดมาทำลาย ผมแต่ไม่นึกถึงประชาชน คุณทำเกินไปไหมอาจารย์อ๊อด คุณบอกรู้จักผมแต่คุณทำกับผมอย่างเนี้ย คุณทำเกินไปไหมใครใช้คุณมาคุณต้องชี้แจงหรือคุณ ใครใช้คุณมาหรือไม่ทำลายผม ไม่ถูก อาจารย์อ๊อดทำอย่างนี้ไม่ถูก วันดีคืนดีบอกหน้ากากที่ผมเสียสละเงินเดือนไปซื้อให้ประชาชนบอกใส่แล้วจะทำให้ก่อมะเร็ง ไม่เรียกว่าการทำลายกันเนี่ย หวังผลทางการเมืองเนี่ย จะหมายความว่าอะไร แสนกว่าบาท และคนที่รับไปเขาคาดหวังว่าสสเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาเนี่ยเสียสละเงินเดือนเนี่ย และเอาสิ่งของที่อาจารย์อ๊อดบอกไปทำลาย เกิดมะเร็งเนี่ยไปทำลายเขาชีวิตเขาอีกเหรอ คุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อาจารย์อ๊อดต้องรับผิดชอบ จะนิ่งเฉยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาลัยคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วย เพราะใช้แลบของมหาลัยใช่ไหม โดยอาจารย์มหาลัยเกษตรใช่ไหม คุณทำอย่างนี้ มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่เสียสละ ไม่ยุติธรรมสำหรับนายสิระ คุณไม่มี เครดิตแล้ว ต้นทุนทางสังคมคุณหมดแล้ว คุณทำอย่างนี้ แยกแยะให้เป็นการเมือง กับความเดือดร้อนประชาชน และการเสียสละของคนคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปเซ็นเอกสาร
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะดำเนินคดีอาจารย์อ๊อดถ้าอาจารย์อ๊อดไม่ไม่
เดี๋ยวผม ได้ได้ เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมไปเซ็นเอกสารก่อน
โอเคผมดำเนินคดีอาจารย์อ๊อด
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผมขอดำเนินคดีนะครับ
ไอ้ไอ้น้อง
เดี๋ยวผมขอดำเนินคดีอาจารย์อ๊อดนะเพราะให้ ทำให้ผมเสื่อมเสีย ทำไม่ถูก เอาการเมืองเข้ามายุ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครใช้แกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วผมจะไปถึงมหาลัย ที่อาจารย์อ๊อดใช้แลบมาทำลาย ผมเนี่ย ผมทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอาจารย์อ๊อด
เดี๋ยวลองไป
เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญผู้กำกับหน่อยครับถ้าลอง
กลับวันประชุมอยู่ครับ
มันคุ้มไหมล่ะกำไรไหม
คือ เอ่อท่านสสครับผมได้สอบสวนอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าตอนที่ตรวจอะเขาไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์ทีนี้มันมีการส่งตรวจแล้วก็นำไปเป็น
ไม่รู้ได้ไงนักข่าวบอกว่าเป็นของผมเอาไปจากผมปีทีดีวีน้องคนนี้ใช่ไหม หรือเปล่าน้องคนนี้ใช่ไหมเอาไปให้อาจารย์อ๊อดน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
โปโปถ่ายคลิปมั้ยน่ะ
ครับ แต่ว่า
ไม่ไม่ผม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 ไม่รับของใคร นะ วันนี้ เรามาบอกว่าไม่ได้พูดได้ไง นะ ว่าไม่ไม่ก่อสารเกิดมะเร็ง
ครับผม
คุณตำรวจเสร็จหรือยังผม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับกำลังตรวจอยู่ครับ
บอกคุณแล้วใช่ไหม
คุณช่วยมาข่มขู่ตำรวจไอ้คุณคุณเขาเขาทำงานเขาทำงาน
ผมไม่ใช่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 ผมผมไม่ได้ข่มขู่เดี๋ยวเอาเงี้ยเงี้ย ผมมาก่อนเวลาเนี่ยแล้วพวกคุณหน่วงไว้เอาเอามาเซ็นเอามาเซ็น
เอ้ยอย่าชี้อย่าชี้ไม่ใช่ครับการสอบสวนเนี่ยมันมัน
เอามาเซ็นเร็วๆ มันเสร็จแล้ว
ครับ
ผมรู้ว่าคุณหน่วงผม
ครับผม ไม่ไม่ได้หน่วงครับ
ไม่ได้หน่วงเฮ้ยคุณเอาถาม
โอเคนักข่าว
ผมสอบตามประเด็นครับ
ว่าคุณหวังผลการการเมืองใช่ไหม